สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 67 ค่ะ คลิปนี้ก็จะไปออกอากาศวันที่
ครับผม
25 กุมภาพันธ์ 67 ค่ะ
ครับ
พร้อมกับตัวเลขของแม่ละเอียดเด้อค่ะ
ครับผม
แม่ละเอียดเลขดับที่ FC เพิ่นล่อค่อยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็อยู่ในคลิปนี้น้ำเชียก็สิแจ้งข่าวเลข ของพี่ใหญ่กทมค่ะ
ครับ
พี่ใหญ่กทมงวดนี้งดก่อนค่ะ เพราะว่าหวยออกสัญจรค่ะ เพิ่นกะบ่รู้ว่าจะไปทิศทางใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเลยว่าขอเบรกก่อนงวดหน้าค่อยเจอกันค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะมีตัวเลข สูตรเด่นของน้ำเชีย
ครับผม
ค่ะ สูตรเด่นของน้ำเชียพร้อมขึ้นเวทีงวดนี้เป็นงวดแรกค่ะ
แม่นครับผม
ค่ะค่ะท่านผู้ชม บนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะท่านผู้ชมเลขบ่หลายตัว
ครับ
เน้นเน้นไปเลยค่ะ
ครับ
เลขอันนี้ เรียกว่าสูตรก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเด่นของอาจารย์ที่เพิ่นให้เลขน้ำเชี่ยมานี่ล่ะค่ะ
ครับ
น้ำเชี่ยก็มาดึงเด่นออกเองค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณข้อมูลตัวเลขของอาจารย์ทุกท่านค่ะ สูตรเด่นของน้ำเชียค่ะ เอา ตัวเลขของแม่ละเอียดงวดว่างหันนี่เพิ่นกระดับอยู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นดับอยู่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก็จะไปเบิ่งน้ำเชียกับกองมาเชีย ล้วงไข่น้ำค่ะน้ำปูดำค่ะ
แม่นครับผม
น้ำปูดำค่ะ งวดล่าสุดที่มา ล้วงไข่ได้มักจะ สมมุติว่าได้6จังสี่ค่ะท่านผู้ชมมันก็กลับหัว
ครับเป็นเก่าเป็นสันครับผม
ค่ะ เป็นเก้าตัวที่ได้นั่นก็คือ จัง98จังสี่
ครับ
ก็ถือ
แม่น
ค่ะ แต่ว่าหั้งได้6จังสี่ ค่ะน้ำเชี่ยก็กลับหัวตลอด แต่ว่างวดล่าสุดนี่บ่กลับเนาะ
แม่น
ค่ะ
เสียดายจริงๆกับเขาเนาะ
เสียดาย ค่ะ FC ก็ว่าอยู่
พี่น้องคอมเมนต์อยู่ ครับผม
ค่ะ บัดนี้ก็เลยจะมา หาปูหลวงไข่ขอพรจากปูอีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ไปหลวงไข่กับน้ำเชี่ยเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขของแม่ละเอียดกับของน้ำเชี่ยกับหลวงไข่ค่ะ
ครับพี่น้องครับผมครับวันนี้ก็มาอยู่ศาลปู่ดำครับผมครับ อยู่ทาง
ขอสามตัวตรงปูเด้อ
อุทยาน อ้อมฤดี ครับ น้ำเชียกะเจ หลวงไข่เด้อครับผม เคยมาหลวงอยู่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ได้โชว์ได้ลาบน้ำกัน อยู่ครับผมกับแนวทางตัวเลข ตัวแรกยังน้ำเชีย
หาบ่
ห้าครับผม
หา
ตัวแรกคือห้าเด้อครับผม ครับ เอา มาเบิ่งไปน้ำกันครับผม ตัวที่สองใช้มาให้เบิ่งน้ำเนี่ย
เก่าหรือว่าหยังนี่
เก้า
เก้าบ่
ครับ
เอามาจังซี่เนาะเฒ่า
แมนชอบมากแบบว่าปริศนาเก้ากับหกนี่เด้อครับผม
บ่แม่นที่ว่าออกแล้วหั่นแหม
เออออกย้อนหลังไหม
อืม
อีกแล้วดินี่
ออกแล้ว
เอาอีกตัวหนึ่งได้หาได้เก้าเด้อครับผมได้หาได้เก้า
อีหลีบ่
แมน
ตอนนั้นเนาะก็คือกัน
ใช่
เข้ามาสิออกที่หลัง
เลขออกแล้วแล้วมาลวงได้ที่หลังแต่ว่าก็ออกคือเก่าได้น้ำเชี่ยไปออกล่างออกหยังสิไหมตัวที่สามหาครับผม
อืม 955บ่
595หรือว่ากันไว้565ครับผม
อืม
แต่ว่าก็แปลกเด้เลขออกแล้วลวงได้คือเก่า
เอาเก่ามาเชียร์เบิ่ง
ครับลวงไข่เพื่อเป็นโชคเป็นลาภเด้อปู
ค่ะ
ปูดำครับ สามได้สามเห็นมาน้ำเชี่ย
สาม
ครับ
อืม
ลูกแรกได้สามปูให้สามครับผม
สามเอาอีหยังบ่แม่นมีแต่สิหาบ่เฒ่าอยู่ในนี้บ่แม่นมีหา
ครับสามหาแล้วก็อีกตัวหนึ่งปู
เฒ่าคันมีหาอีกเฮาสงสัยสิเทเบิ่งก่อนเนาะสอง
352
บ้านเลขที่เฮาเลข
ตัดเลนน้ำเด้อ
มาครบล่างพร้อมเฒ่าข่อยเจ้าเบิ่งของข่อยเป็นเก้าหรือเป็นหก
เป็นเก่า
เก้าบ่
เก่าเลขตัวเก่าว่าไงซะ
อืม
อันนี้ของเก่าไม่ใช่เป็น352ครับผม
ค่ะ
สาธุปู
สา
หยิบในเด้อปูบ่ว่าบนหรือล่างครับผม
ธุ ค่ะ
1 มีนาคม67
ตรงๆเลยเด้อปูปากกาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขดับกับเลขสูตรเด่นของน้ำเชี่ย
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งเลขพี่ใหญ่กทมเด้อค่ะ งดค่ะ งวดนี้งดดิ
งดนี้งด
ค่ะ
โอ้ครับ
เพิ่นว่าหวยออกสัญจร อย่าเพิ่งงวดหน้าค่อยเอาค่ะเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เอาอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นเข้าคูทางอู้ยขันเป็นหานี่
งามเลยเนาะ
สามตัว
สามตัวแตกเลย
ค่ะ เพิ่นงดนะคะท่านผู้ชมงวดนี้งด FC เพิ่นก็ถามมาหลายค่ะ งดค่ะ เอาแม่ละเอียดค่ะท่านผู้ชม เอาอยู่เลขดับสองตัวค่ะ ค่ะงวดนี้ดับ7กับ8ค่ะท่านผู้ชม ดับ7กับ8แม่ละเอียดนี่ไปรุดที่เพิ่น ดับ 146 เลขออก 63 บนเนาะ
ครับ
เพิ่นไปดับสามตัวค่ะ คันดับสองตัวนี่เพิ่นอยู่โลดค่ะ 7 กับ 8 เด้อค่ะ เลขอันนี้หลุดค่ะ 7 กับ 8 ดับทุกหลักบน เลขคือมาดัง 68 86 เนาะ
ส้นคนดังแล้วบัดนี้
ค่ะ 89 ก็ดังค่ะ
ครับ
หลัก 8 ค่ะ ดังหมดบนค่ะ 86 นี่ดังมาก
ครับ
68 86 ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เพิ่นกะเฮ็ดตามสูตรเนาะค่ะ สูตรไปส้นกับอาจารย์ท่านใดกะดีไปเนาะ
แม่น
ค่ะ เพราะว่าแม่ละเอียดเพิ่นกะบ่ค่อยหลุดค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเลขมาครบบนพ่อชลบุรี น้ำเชี่ยจะลงให้เด้อค่ะ เอฟซีเพิ่นก็ถามมาหลาย เลขวิ่งบนคือกันค่ะ เลขวิ่งบนตัวเดียว งวดว่างหันน้ำเชี่ยก็ได้ มันไปหลักร้อยเนาะ ได้ 3 ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ค่ะ กับเก่ามาเชียร์ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เอฟซีถามมาหลายค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่เลขล้วงไข่ค่ะ ล้วงไข่หมู่บ้านนี่ บ่เข้าใจคือกันเนาะค่ะ ว่าเวลาไปนี่ เป็นหยังคือต้องได้หลังเลขออก
แม่นเนาะ
พี่น้องที่เพิ่นติดตามน้ำเชียร์เพิ่นสิจำได้ค่ะว่ามักสิไปล้วงไข่นี่ เลขออกแล้วเฮาไปล้วงบัดมาได้ตัวเก่าหั่นนะ
แม่น
ค่ะ
ตลอดเลยเนาะ
ค่ะ แล้วน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์สิเป็นจั่งซี้นะค่ะ ว่าล้วงไข่ที่ว่าได้ 6 อะเนาะ 61 อะ
ครับ
ก็เลยเอา 6 กลับหัวให้เป็น 9 ก็เลยได้ 91 เนาะค่ะ
แม่น สิเป็นจั่งซั้น
เอฟซีเพิ่นตามเพิ่นก็เห็นอยู่ค่ะ อันนี้น้ำเชียร์ได้ 595 55 59 จะได้สองคู่ บัดนี้เก่ามาเชียร์เพิ่นก็กระดกค่ะ เป็น 65
ครับ
ค่ะ ส่วนของเก่ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม จะได้ 352 ตัดก็จะได้ 35 32 และ 52 ค่ะ นี่ค่ะ เข้าดีอยู่เด้อค่ะ เสียวอยู่ดีเท่า
ครับ
นี่ค่ะ เอา ที่เด็ดของน้ำเชียร์เด้อค่ะ อยากปล่อยตั้งแต่หลังเลขออกประมาณ 4-5 มื้อค่ะ เพราะว่าน้ำเชียร์ก็ถ่าเลขเด่นของอาจารย์ที่เพิ่นส่งให้ค่ะ เห็นว่ามันเดินดี น้ำเชียก็เลยเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะ ก็เพิ่งมานั่งเฮ็ดดอกค่ะ งวดนี้ก็เพิ่งมานั่งเฮ็ด มานั่งคิดเบิ่งค่ะ น้ำเชียนี่จะเป็นสูตรเด่นชนเด่นค่ะ สูตรเด่นชนเด่น น้ำเชียสิมักแบบนี้ค่ะ เก่ามาเชียเพิ่นหัวดีเพิ่นสิคำนวณค่ะ เด่นบนหรือว่าเอาไปวิ่งบนงวดนี้น้ำเชียให้ 0 กับ 9 ค่ะ 0 กับ 9 ค่ะ ชนกันหลายค่ะ หลักร้อยให้ 6 ค่ะท่านผู้ชม สองตัวน้ำเชียมักเด้อค่ะ มักส่วนตัวก็คือ 93 94 และ 96 ค่ะ มักแฮงก็คือ 93 ค่ะท่านผู้ชม มักแฮงคือ 93 93 39 ค่ะ ส่วนเลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นล่าง 3 กับ 0 3 กับ 0 ค่ะ 3 กับ 0 สองตัวล่าง 03 นี่มักตั้งแต่ต่องวดเลยค่ะ เพราะว่าน้ำเชียก็ฝันว่าเพิ่นเอาซี้นก้อนใหญ่มาให้ค่ะ แดงจึ่งครึ่ง แล้วก็บ่มีโตสิซื้อ เพิ่นบ่ได้บอกเลขค่ะ เพิ่นบ่ได้บอกเลข ก็เลยเอาใส่บ้านเลขที่เจ้าของค่ะ 03 93 06 63 ค่ะ มัก 03 กับ 63 ข้างล่าง มัก 03 กับ 63 แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันเห็นพระ พระหลวงพี่ บ่ทันได้เป็นปู่
พระหนุ่ม
พระหนุ่มสองรูปย่างผ่านหน้าบ้าน ย่างคู่กัน เนี่ย ย่างคู่กัน ย้านเลขออกเบิ้ลอยู่เนาะ
บ่ได้ย่างต่อกัน
บ่ได้ย่างต่อกัน ย่างคู่กัน คือจั่งน้ำเชียฝันเห็นเคียงบินไปอยู่ใต้ตึกกันแหมค่ะ เลขออกคู่เบิ้ลเนาะเฒ่า
แม่น
44 บ่เหรอ แม่นๆ เนาะ คู่กัน
ครับ
ย้านเลขออกเบิ้ล เคียงบินมันลอยมาใต้ตึกคู่กัน บัดนี้พระสองรูปนั่นย่างคู่กัน เมื่อคืนนี่พระเป็นหนุ่มค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขสิออกเบิ้ลบ่ คันเบิ้ลก็ 55 ตัว นี่ คันเบิ้ลก็ 55 ผ่านอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม นี่น้ำเชียบ่มี 8 เด้นี่ บ่มี 7 กับ 8
ครับ
นี่ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอามาแบ่งปันค่ะ เอามาแบ่งปัน มักกะจัด คันไปชนกับอาจารย์ที่ว่ามีชื่อเสียงดังๆ เลขเข้าดีกะจัดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ 99 ก็งามอยู่เด้ แต่มัก 93 มัก 03 กับ 63 ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ไปเบิ่งตัวเลขที่เก้ามาเชียร์เพิ่นเข้าไปในป่าอีกเนาะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันเด้อค่ะ เลขวิ่งล่างของแม่สุพรรณค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาครับผม แม่ตะเคียนยักษ์ครับผม
35 เต็มๆ เลย
ใส่
เฮ้ย นี่ 38 38 ครับ นี่ครับ
ทั้งห้าทั้งแปด
อันนี้ 3 อันนี้ 8 ครับ
พี่ว่าจังได
38 ครับ
38 บ่
แม่นครับ
อ๋อ ตัวชัดครับเถอะครับพี่น้อง
ครับ เบิ่งเอาเด้อครับ
ครับ
3883
มันนี่ยังไงเนาะ ครับผม แม่ตะเคียนใหญ่ครับ เอาครับผม